เดี๋ยวเรามา ดูเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะครับ เกี่ยวกับการไหลในท่อนะครับ ที่มี รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับ ท่อมาประกอบด้วยนะครับนะ จากตัวอย่างแบบ ก่อนหน้านี้นะลองมาเป็นแบบฝึกหัดดูบ้างนะครับ นะในโจทย์ข้อนี้ก็คือให้หาอัตราการไหลของ น้ำนะครับในระบบท่อนะครับ โดยมีระบบท่อที่เราเห็นอยู่ในนี้นะครับนะผ่านระบบท่อตั้งแต่จุด B ไปยังจุด F นะครับ มีแหล่งน้ำสองฝั่งนะจากจุด ฝั่งที่หนึ่งนะครับไปยังฝั่งที่สองนะครับนะ ผ่านที่ เข้าท่อที่จุด B นะครับผ่านวาล์ว C นะครับมีข้องอสองจุดนะครับจุด E จุด D แล้วก็จุด E แล้วก็ทางออกนะครับนะซึ่งทางออกจุด F เนี่ยนะครับออกสู่บรรยากาศนะครับซึ่งก็แน่นอนก็คือในเรื่องของ minor loss ตรงทางออกตรงนี้จะไม่มีผลนะครับแต่ทางเข้าที่จุด B จะต้องมีผลของทางเข้าด้วยนะครับนะ entrance นะครับ entrance ในเข้าสู่ในระบบท่อนะครับต้องมีค่า K ตัวหนึ่งด้วยนะครับนะส่วน การไหลในท่อที่มีความหยาบผิวนะครับก็คือจะมีส่วนของ major loss นะครับซึ่งเราจะต้อง พิจารณาไล่ทีละส่วนนะครับซึ่งก็ ถ้าเป็น major loss นะครับ major loss สมการที่เราจะใช้ก็คืออะไรครับ F นะ L ส่วน D นะครับ V กำลังสองส่วน สอง จี เนี่ยสมการของ major loss ที่เราจะต้องหานะครับซึ่ง major loss ตัวนี้ก็ต้องแยกทีละส่วนนะครับส่วนที่ถ้าหากมี ความยาวต่างกันนะครับ diameter ต่างกันก็ต้องแยกคนละส่วนกันนะครับส่วนของ minor loss นะครับ minor loss ก็คือ K คูณกับ velocity head เนาะนะครับ สอง จี นะครับก็ไม่มีอะไรก็เป็นผลรวมของ จุดต่างๆที่มีส่วนของ minor loss เพิ่มเข้ามานะครับ นะ ส่วนของ ตำแหน่งนะครับที่เราจะพิจารณานะครับถามว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไป ตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับเราจะมีการพิจารณาสมการพลังงานจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งถามว่าเราจะเริ่มจุดไหนล่ะนะครับเราก็ควรจะเริ่มจากจุดที่มีตัว unknown นะครับน้อยที่สุดนะครับ unknown น้อยที่สุดคือให้รู้ค่า ค่าที่จะใส่ในสมการพลังงานให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ นะ อะของเรานะครับเราก็จะเริ่มพิจารณาสมการนะครับนะสมการพลังงานสมการพลังงานนะครับพิจารณา สมการ พลังงานนะครับ จากจุดจุดไหนครับจุด A นะครับจุด A คือจุดอยู่บนแหล่งน้ำที่หนึ่งนะครับผิวน้ำเลยนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นผิวน้ำนะครับที่ผิวน้ำเนี่ยแน่นอนก็คือเรื่องความดันนะครับความดันก็คือเราจะพิจารณาเป็น พี เอ ที เอ็ม ถูกไหมครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ V ตรงนี้ก็คือพิจารณาเป็นศูนย์เพราะว่าอะไรครับถือว่าผิวน้ำมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้อยมากนะครับไม่มีความเร็วของระดับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันจะไม่ เคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ ถือว่าระดับคงที่เพราะความเร็วก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ที่ตำแหน่ง F นะครับนะก็ไปที่ตำแหน่ง F นะ A ไปยังจุด F นะครับ ซึ่งจุด F แน่นอนก็คือตรงทางออกก็คือ P A T M โอเคไหมครับ แต่ถามว่ามีความเร็วไหม มีสิครับ เพราะมันพุ่งออกน้ำมีการไหลออกแสดงว่ามันต้องมีความเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดนะครับจากจุด A มายังจุด F นะครับ มี major loss อะไรบ้าง มี minor loss อะไรบ้าง นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องใส่เข้าไปในสมการนะครับนะเพราะฉะนั้นเขียนสมการนะครับจากจุด A ไปยังจุด F นะครับ ก็ Z A บวก P A ส่วนแกมมาบวก V A กำลังสองส่วน สอง G นะครับ เท่ากับ Z F นะครับ บวก P F ส่วนแกมมาบวก V F กำลังสองส่วน สอง G นะครับ บวก summation ของ major loss นะครับ แล้วก็บวก summation ของ minor loss โอเคนะครับ ทีนี้สังเกตนิดนึงนะครับ จากสมการที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ในโจทย์เขากำหนดให้นะครับท่อระบบท่อนี้จากจุด A ไปยังจุด F เนี่ยไอ้จุด B ไปยังจุด F เนี่ยนะครับขนาดท่อเท่ากันหมดเลยนะครับ ขนาดท่อเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเหมือนกันคืออะไรครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ อัตราการไหลเท่ากัน ความเร็วก็ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นความเร็วมันจะโยงมาจากสิ่งที่เขาถามครับ สิ่งที่เขาถามคืออะไรครับนะอัตราการไหล แน่นอนมาต้องโยงไปที่ความเร็ว โยงไปที่พื้นที่หน้าตัดนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่หน้าตัดคงที่ เพราะฉะนั้นอะไรครับ ความเร็วก็ต้องคงที่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ V ทุกตัวนะครับที่ตั้งแต่จุด B ไปยังจุด F เลยนะครับ ต้องเป็นเป็นความเร็วเดียวกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในสมการของไม่ว่าจะเป็น major loss หรือ minor loss ตัว V ต้องเป็นตัว V เดียวกันเห็นไหมครับ รวมถึงตำแหน่ง F ด้วยนะครับ คือความเร็วเดียวกันนะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกในเรื่องของความดันก็ตัดไปเป็น ถ้าเราพิจารณา gauge pressure ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ไปนะครับ ที่จุด A ก็ความเร็วก็เป็นศูนย์ไปเห็นไหมครับ ที่เหลือก็จะตามสมการเลยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้นะครับตำแหน่ง A Z A มีมีตัวเลขเรียบร้อยนะครับตำแหน่ง F มีมีมีระดับเรียบร้อยนะครับอ่ะความเร็วอ่ะก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็มีส่วนของ major loss กับ minor loss นะครับ major loss นะเรามาดูก่อนนะครับ major loss ในสมการของ major loss เนี่ยนะครับ เรามี F คือ friction factor L กับ D เนี่ยเรารู้ค่า เพราะว่าเรารู้ความยาวแล้วก็รู้ diameter ถูกไหมครับ แต่ความเร็วมันกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับ เรามี สอง ตัวที่ยังไม่ทราบค่านะครับใน major loss นะครับ เพราะฉะนั้นในการหา major loss เนี่ยเราอาจจะต้องมีการสมมุติค่าตัวหนึ่งขึ้นมา สมมุติอะไรล่ะครับนะเนื่องจากว่าในการหาค่า friction factor นะครับนะหาค่า friction factor เนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องรู้ค่าหนึ่งก็คือ Reynolds number อีกตัวหนึ่งก็คือ epsilon ส่วน d นะครับ epsilon ในในโจทย์นี้กดกำหนดให้เรียบร้อยนะครับ diameter ก็บอกให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเหลือแค่ Reynolds number นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราอาจจะต้องสมมุติค่า Reynolds number เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนก่อนที่จะมาเริ่มใส่ในสมการเนี่ยผมจะหาวิธีในการประมาณค่าของ friction factor ก่อนนะครับผมเลื่อนลงมาที่ชาร์ตของ Moody chart นะครับ Moody chart จาก Moody chart ตรงนี้นะครับ ผมสมมุตินะครับ สมมุติ Reynolds number นะครับเออเอาเท่าไหร่ล่ะ เราก็อาจจะเอาบอกว่าให้อยู่ในช่วง turbulent ก็ได้นะครับ turbulent ก็เลย สี่พัน ขึ้นไปนะครับ ผมเอาตัวเลขง่ายๆแล้วกันเอาเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังห้า นะครับหนึ่งคูณสิบกำลังห้าอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงไหนก็ต้องมาดูใน Moody chart นะครับหนึ่งคูณสิบกำลังห้านี่ง่ายๆครับเนี่ยตรงนี้ นะแล้วก็ลากขึ้นไปเลย นะครับ ลากขึ้นไปปื๊ดอ่าขึ้นไปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่าอีกตัวหนึ่ง นะครับ ค่าอีกตัวหนึ่งก็คือ epsilon ส่วน d นะครับเนื่องจากว่าท่อทั้งสามท่อเมื่อกี้นะครับทั้งสามช่วงนะนะครับ มี epsilon เท่ากันนะครับนะแล้วก็ diameter เท่ากันด้วยนะครับ epsilon ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลนะครับ diameter สองจุดห้า เซนแต่เปลี่ยนเป็นมิลด้วยนะครับก็คือยี่สิบห้ามิลนะครับได้ค่าออกมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็แปด นะครับมีหน่วยไหม ไม่มีหน่วยนะเพราะว่าหน่วยมิลกับหน่วยมิลหารกันนะครับนะหน่วยมิลกับมิลหารกันก็ ไม่มีหน่วยนะครับนะ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะมีพอดีเลยนะครับอ่ะผมใช้สีต่างสีหน่อยแล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยนะครับ ลากตามเส้นนี้ไป ให้มันตัด Reynolds number นะครับ ปึ๊บ ตัดเรียบร้อยตรงตำแหน่งนี้นะครับเสร็จแล้วก็ลาก ไปตามแนวแกน x นะครับมาให้ไปตัดแกน y อีกฝั่งอีกฝากหนึ่งนะครับ เอาเท่าไหร่ดี ดูมันมีตัวเลขโชว์อยู่นะครับเส้นที่สองนะครับถ้าไล่ดู ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวถัดไปมัน ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับมีช่องทั้งหมดอยู่ทั้งนี้นับดีจริงๆก็คือสิบเส้นนะครับแสดงว่าแต่ละเส้นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ก็เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง โอเคนะเพราะฉะนั้นค่า friction factor ที่เราจะนำไปใช้ในครั้งแรกนะครับที่เราสมมุติขึ้นมานี่ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็คือจาก Reynolds number นะครับเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังห้าแล้วก็ epsilon ส่วน d นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะครับทำให้เราได้ friction factor เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะครับก็เอาค่าตัวนี้ไปใช้ในการในสมการพลังงานครั้งแรกนะครับอ่ะลองย้อนขึ้นมาข้างด้านบนนะครับอ่ะย้อนขึ้นมาด้านบนอ่ะทีนี้ผมใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะนะครับ แซด เอ อ่ะบวก ศูนย์จุดห้า นะครับอ่ะอันนี้บวก ศูนย์ อันนี้บวก ศูนย์ นะครับเท่ากับ แซด เอฟ นะครับลบ ศูนย์จุดห้า ดูตัวเลขดูสัญลักษณ์ด้วยนะครับนะระดับตัวนี้มันลบ ศูนย์จุดห้า แสดงว่ามันต่ำกว่า datum อ่า ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับอ่าบวก ศูนย์อ่าบวกนะครับอ่าตัวนี้ก็ v ผมผมใช้อ่า v เท่ากันหมดนะผมใช้เป็น v กำลังสองส่วน สอง จี เลยนะนะครับบวกอ่า major loss นะผมใส่แยกเป็น major loss เขียนให้เห็นรายละเอียดก่อนนะนะครับช่วงแรกนะครับก็จะเป็น f f ช่วงแรกก็คือ f อะไรเอ่ย เอฟ บี ดี นะครับ บี ดี นะครับ แอล บี ดี ส่วน diameter diameter เดียวกันนะครับ v กำลังสองส่วน สอง จี อันนี้ช่วงแรกนะครับช่วงที่สองนะครับ f f อะไรเอ่ย ดี อี นะครับ แอล ดี อี ส่วน diameter นะครับ v กำลังสองส่วน สอง จี นะครับถัดไปนะครับบวกช่วงที่สามนะครับ f f e f นะครับแล้วก็ L E F ส่วน D นะครับ v กำลังสองส่วน สอง จี นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ major loss นะครับส่วนของ minor loss นะครับมีกี่จุดนะครับมีกี่จุดหนึ่งก็คืออะไรครับตำแหน่ง B นะนะครับสองคือตำแหน่ง C นะครับสามคือตำแหน่ง D สี่คือตำแหน่ง E นะครับ F มีไหม F ไม่ไม่มีนะครับก็คือปล่อยสู่บรรยากาศนะครับออกธรรมธรรมดานะครับไม่เจอฟลูอิดประเภทอื่นนะครับก็จะมีอยู่แค่สี่จุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เขียนเป็น K ตำแหน่ง B นะ V กำลังสองส่วน สอง จี นะครับ K ตำแหน่ง C นะครับ V กำลังสองส่วน สอง จี นะครับ K ตำแหน่ง D นะครับ V กำลังสองส่วน สอง จี นะครับแล้วก็ K ตำแหน่ง E นะครับ V กำลังสองส่วน สอง จี นะครับครบถ้วนนะครับอันนี้คืออส่วนของ major loss แล้วก็ minor loss นะครับถ้าเขียนให้มันดูง่ายกว่านี้หน่อยเนาะนะครับดูง่ายอย่างนี้ก็จับกรุ๊ปนะครับมันมี v กำลังสองส่วน สอง จี ทุกทุกพจน์เลยนะช่วงหลังนะครับแต่มันมีสองกรุ๊ปนะครับที่มันเป็นตัวเลขนะครับย้ายไปอยู่ด้วยกันได้ไหม ศูนย์จุดห้า กับบวก ศูนย์จุดห้า กับลบ ศูนย์จุดห้า มาอยู่ด้วยกันนะครับย้าย ศูนย์จุดห้า มาอยู่ฝั่งหนึ่งก็เป็นกลายมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนะครับทั้งกรุ๊ปเนี้ยนะครับเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเป็นฟังก์ชันกรุ๊ปมันมีตัวร่วมด้วยกันนะครับส่วน สอง จี v กำลังสองส่วน สอง จี นะอ่าพจน์แรกก็คืออันนี้เขียนเป็นหนึ่งไปนะครับพจน์ที่สองนะครับอ่า f บี ดี นะครับ แอล บี ดี ส่วน D นะครับ ส่วน V กำลังสอง สอง G ก็ดึงออกไปนะครับ F ดี อี L ดี อี ส่วน D นะครับ บวกนะครับ F E F L E F ส่วน D นะครับนะแล้วก็บวกส่วนของ minor loss นะครับ เค บี นะครับ บวก เค ซี นะครับ บวก เค ดี นะครับ บวก เค อี หมดยัง หมดแล้วนะนะครับโอ้ไม่เหลือพื้นที่ฝั่งนั้นอ่ะเท่ากับก็ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดห้า ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ v กำลังสองส่วน สอง จี นะครับ ตัวนี้คูณกันเท่าไหร่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดศูนย์โอเคไหมนะครับ ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูสินะครับ ว่า จริงๆก็แทนตัวเลขใส่ให้ดูหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้ ใส่รายละเอียดให้ดูเลยนะครับนะตัวแรกหนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะนะครับ ความยาว แอล บี ดี นะครับ บี ดี สิบ เมตรนะครับสิบ ส่วน diameter นะครับ diameter ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ สองจุดห้า เซนนะครับ สองจุดห้า เซนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เมตรนะครับช่วงที่ถัดไปก็ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะครับ ความยาวช่วงที่สองคือ ห้า นะครับ เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ ช่วงที่สาม ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะครับ ความยาว ห้า เมตรเหมือนกันนะครับ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ อ่ะ สามช่วงแล้วนะครับ ถัดไปบวก เค บี อ่ะ เค บี ก็คือทางเข้านะ ทางเข้าของท่อนะครับ ทางเข้าของท่อนะ ของเราเป็นเป็นแบบอ่า re-entrance นะครับ re-entrance เนี่ยตรงเนี้ยนะครับนะเป็นทางเข้านะไป entrance นะครับ ก็คือ เค บี ก็เท่ากับหนึ่งนะครับ เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ใส่เข้าไปเลยครับ ตัวนี้เท่ากับหนึ่งนะ เค ซี เค ซี โจทย์กำหนดให้นะนะครับ วาล์วคือศูนย์ วาล์วคือ ศูนย์จุดสี่ นะครับนะ K D กับ E เท่ากันนะครับนะนะข้องอนะครับสองจุดนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ บวก หนึ่งจุดห้า นะก็ปิดวงเล็บซะนะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะตัวนี้เขียนให้มันอันนี้หน่อยนะครับ สอง จี นะครับ คูณกันออกมาให้ใส่ในตัวเลขนี้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะกดเครื่องคิดเลขคูณกันออกมาครับ กดออกมาได้เท่าไหร่เอ่ย ออกมาได้ ยี่สิบสาม พอดีเลยตัวเลขมันจะพอดีอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับเราจะได้ v กำลังสองออกมาย้ายข้างเฉยๆนะ ก็ หนึ่งคูณสอง คูณสิบเนาะแล้วก็หาร ยี่สิบสาม นะครับ คูณออกมานะครับ ตัวนี้ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุด แปดหก เก้าหกอ่าตัวนี้ยังไม่ได้เป็น v นะเพราะฉะนั้น v ของเราก็คือถอด square root ก่อนนะครับอ่า ถอด square root ได้ออกมา ศูนย์จุดเก้าสามสอง นะครับ ศูนย์จุดเก้าสามสอง หน่วยเป็นเมตร per sec นะครับ โอเคจบเลยไหมยังไม่จบนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอะไรครับเราสมมุติ Reynolds number ครั้งแรกถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น Reynolds number จริงๆนะครับตามที่เราได้ความเร็วตัวนี้นะครับนะ วี ดี ส่วนอะไรครับส่วน nu นะ วี ดี ส่วน nu ต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย วี ดี ส่วน nu ถ้าเราได้ v ออกมาก็คือ ศูนย์จุด เก้าสามสอง นะครับ ศูนย์จุดเก้าสามสอง เราจะได้ Reynolds number ก็คือ แทนเข้าไปนะ v ก็ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าสามสอง d ก็ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับส่วน nu nu ของเราก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกนะครับ ได้ออกมาก็คือ สอง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ นะ สองหมื่นสามพัน นะครับจริงๆแล้วถ้า Reynolds number เกินกว่าสอง เอ่อ สี่พัน ก็คือ turbulent แล้วเนาะนะครับตัวนี้ก็ turbulent นะครับก็ไปดูนะครับว่า สอง สาม ใช่ไหมสอง สาม เมื่อกี้นะครับ จริงๆแล้วดูมันคูณสิบเท่าไหร่ ก็สองจุดมันมันก็ประมาณอ่าเขียนใส่ตรงนี้ สองจุดสามสาม คูณสิบกำลังสี่เนาะนะครับจะได้มาดูใน Moody chart ง่ายๆนะครับ สิบกำลังสี่อยู่นี่นะครับ สองจุดสามสาม อ่า สองจุดสามสาม ก็กะประมาณเอานะครับคงไม่ถึงครึ่งนะตรงนี้ก็ลากเส้นสีแดงขึ้นไป ตรงไหม ไม่เคยตรงเท่าไหร่เนาะขีดไหม นะครับแล้วก็ เส้น epsilon ส่วน d ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ epsilon ส่วน d ก็ลากต่อนะครับเส้นสีม่วงของเราเนี่ย มันก็จะต่อขึ้นไปนู่นนะครับนะ ทีนี้ก็ ตัดกันตรงไหนนะครับตัดตรงนี้ก็ลากมา เนี่ยสายตาไมโครหรือเปล่าเรานะครับ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ประมาณเราแล้วกันเนาะ ประมาณอ่ะตัวนี้นะครับ สองห้าสองหก อืมสองหกห้าเลยไหมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง หก ก็ตัดปัญหาตีขึ้นไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้นี่ก็ตกเป็นชิ้นบนแล้วกัน นะสอง เจ็ดเลยนะครับไม่ใช่สองหก สองเจ็ดเลยนะครับ นะ ศูนย์จุดศูนย์ สองเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้น ก็จากที่เรา Reynolds number ตัวใหม่เนาะนะครับเมื่อกี้ผมยกมานี่นะครับอ่า Reynolds number นะครับสองสามสามศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ epsilon ส่วน d เท่าเดิมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะครับเราก็จะได้ f ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะครับจาก ศูนย์สองสอง ขึ้นไป ศูนย์สองเจ็ด นะครับก็ไปแทนค่าเหมือนเดิมครับ ก็ไปแทนค่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ แทนค่า f เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ สองเจ็ด นะครับ จะได้ v ใหม่นะครับ v อ่าก็เขียน ชุดเดิมเนาะ v กำลังสองส่วน สอง g เนี่ยนะครับที่คูณอยู่กับหนึ่งบวกลืมไปละ ว่ามันยาวเกินเนาะก็ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด อันนี้ก็คูณสิบ หาร ศูนย์จุดศูนย์ สองห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด อันนี้คูณห้านะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นี่ก็ห้าเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับแล้วก็บวก major loss นะครับ minor loss บวก ถัดไปครับ ศูนย์จุดสี่ บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า นะครับ นะ ก็ตัวนี้เท่ากับหนึ่งนะย้ายข้างนะครับนะก็ v กำลังสองส่วน สอง g นะครับอันนี้คูณกันออกมานะครับ คูณกันออกมาก็จะได้ นะครับออกมาได้ยี่สิบ นะครับได้ออกมายี่สิบเจ็ดนะครับนะ นี่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น v กำลังสองของเราก็คือ หนึ่งคูณสองคูณยี่คูณสิบนะ คูณสิบหารด้วยยี่สิบเจ็ดนะครับ ออกมา v กำลังสองเท่ากับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ได้ v กำลังสองของเราก็คือ ศูนย์จุด เจ็ดสี่ นะครับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เราเพราะฉะนั้นนะครับ v ของเราก็คืออะไรครับ ศูนย์จุดแปดหก หนึ่ง เมตร per sec นะครับตัวนี้ คั่นไว้หน่อยนะครับ ได้ความเร็วเรียบร้อยนะครับพอได้ความเร็วนะครับเดิมทีรอบที่แล้วเราได้ความเร็ว ศูนย์จุดเก้าสามสอง นะรอบนี้ได้ v เท่ากับ ศูนย์จุดแปด หกหนึ่ง นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับจาก v เท่ากับ ศูนย์จุด แปดหกหนึ่ง เมตร per sec นะครับแต่โจทย์เขาถามอะไรครับ Q ครับ Q เท่ากับ V คูณ A ก็ไม่มีอะไรแทนค่าเข้าไปเลยครับ ศูนย์จุดแปดหกหนึ่ง นะครับนะเมตรเมตร per sec นะนะครับ A ก็ พาย diameter ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับกำลังสองส่วนสี่นะครับคูณกันออกมานะครับ คูณกันออกมาก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่สองสาม นะครับหน่วยตัวนี้เป็น cubic เมตร per sec นะครับนะ cubic เมตร per sec เราจะตอบตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะเท่ากับ เอาพันเข้ามาคูณนะครับก็คือ ศูนย์จุด สี่สองสาม นะครับลิตร per sec นะครับได้ทั้งคู่นะครับนะ โอเคตัวนี้ก็คือการหาอัตราการไหลในท่อนะครับที่มีการ กำหนดรายละเอียดของท่อต่างๆนะให้นะครับแต่ตัวนี้ก็คือมันจะต้องมีการเปิด Moody Chart นะครับเพื่อที่จะ หา friction factor นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีรอบแรกจะมีการสมสมมุติค่า Reynolds number ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงที่สองก็คือพอได้ความเร็วแล้วก็เอาความเร็วนั้นไปหา Reynolds number แล้วเอา Reynolds number นั้นมาหาในส่วนของ อะไรครับ ตัว friction factor นะครับของเราตัวนี้ โอเค นะ นะครับ